สวัสดีครับเพื่อนๆเกษตรกินได้ by นพดลครับ วันนี้อยู่ป่าอ้อยครับวันนี้ป่าอ้อย เป็นอ้อยคั้นน้ำสุพรรณอ่าอันนี้เป็นสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับเดี๋ยวจะมา สางโคนครับ สางโคนอ้อย เริ่มทำได้หน่อยนึงแล้ว นี่ สางโคนแล้วก็ ปรับ ดินนะครับพรวนดิน อ่าหลังจากที่ผมเอาขี้วัวมาคลุม คลุมหน้าไว้ประมาณสักระยะหนึ่งนะครับเมื่อฝนตกลงมาแล้วขี้วัวมันก็จะเริ่มย่อยสลายนะครับดินก็จะฟูขึ้นดีขึ้นนะครับเราก็จะมายง แล้วก็เห็นไหมมันรกนะครับอันนี้เราก็จะมาตัด ต้นที่มันตายต้นที่มันมีหนอนมีแมลงเจาะทำลายนะครับก็จะมาดึงออกอุปกรณ์ก็จะมีนี่ครับ มีดตัดกล้วยมีดตัดมีดที่เข้าไว้ตัดสำหรับเอา ปีกล้วยออกจากเครือนะครับเนี่ยนะครับตัวนี้แล้วก็อันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยครับ หมวกนะครับหมวกที่มันมีมุ้งครอบอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยดีมาก อันตรายนะครับใบอ้อยเนี่ยเกิดมันมาโดนหน้าโดนตาอันตรายมากนะครับพอมีมีตัวนี้ช่วยนี่ เห็นไหม ใส่แล้วก็รูด ปลืด ครับการใบอ้อยบาดนะครับการใบอ้อยบาดการดินกระเด็นเข้าตา การแมลงเผื่อมันมีแมลงอยู่ในกออ้อยเราไม่รู้นะครับก็ช่วยได้เยอะครับ มาทำงานกัน เสร็จแล้วครับหนึ่งหลุมสองหลุม ทีนี้เราก็จะใส่ปุ๋ยง่ายนะครับดูแลง่าย นี่นะครับ พวกหนอนพวกแมลงก็จะไม่ค่อยมารบกวนนะครับแต่ถ้าปล่อยไว้รกๆไม่ดีนะครับนี่เห็นไหมดูแล้วก็สะอาดตา ใส่ปุ๋ยง่ายด้วยดูแลง่ายด้วยนะครับดูไปก็สวยงามตาด้วยโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ